อุ้ย พอดีเลย ยังแจ่มเลยทุกคนแจ่มเลย คิดว่ามันสิบ่งามเอ้ยคักว่ะ ผ่านผ่าน
เฮ็ดอิสัง
สิเข้าไปติดไฟ
ติดมื้อนี้เลยก็สิเป็นอิหยัง
<laughs> ติดมื้อนี้เลยบ่ จัดไปติกะซั้นเดี๋ยวสิออกไปเด้อกะซั้นเด้อ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะ ยะ ถือว่าเพอร์เฟกต์เนาะทุกคนเนาะ ติดตั้งไฟใหม่เป็นที่เรียบร้อย สบายดีเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ สั่ง สั่งเครื่องมาจาก Lazada พอดีทิศหนึ่งเนาะเครื่องมาฮอดพอดี ราคา เบาๆเนาะ ห้าร้อย สี่สิบสองบาท สิมาติดใส่ทางหน้ารถ พี ซี เอ็กซ์ นี่เนาะ เป็นสปอตไลท์ ตอนนี้ก็ติดไปแล้ว แต่ว่ามันน้อยโพด แล้วก็ข้างหนึ่งมันบ่หุ่ง โอเค มีแต่สิเข้าไปหาช่างโดเนาะมื้ออื่นเนาะ ให้เพิ่นติดตั้ง ไฟไฟสปอตไลท์ใหม่ เพราะว่าตัวนี้เพิ่นก็ติดตั้งให้แล้ว มันน้อยโพด มันน้อยโพดตัวนี้มันหมด บ่ได้ดังใจนะก็เลยสั่งมาใหม่ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ อืม บ่มีไผถือกล้องให้เนาะ อียะ กล่องข้างในก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นสปอตไลท์ อืม น้อยโพดเลยเด้เนาะ ก็บ่ได้น้อยเนาะพอดีงามเลยใส่นี่ อุ้ยแจ่มดีว่ะ งามดีเว้ย ถือว่างามดีนะส่ำนี้ ติดใส่นี่ อุ้ยพอดีเลย ยังแจ่มเลยทุกคนแจ่มเลย คิดว่ามันสิบ่งามเอ้ยคักว่ะ ผ่าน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  สุดตึงว่ะ โทรหาช่างโด่ก่อน
ฮัลโหล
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 มื้ออื่นว่างจักโมงมื้ออื่น เพราะว่าไฟ
ฮะ
สั่งไฟมาฮอดแล้วนี่
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินบ่
มื้อ มื้ออื่นนั้นว่างจักโมงมื้ออื่นน่ะ ได้ยินบ่
ได้ยินแล้ว เออได้ยินละ
มื้ออื่นนั้นว่างจักโมงมื้ออื่นนั้น เพราะว่าไฟ
มื้ออื่นว่างจักโมงเสีย
แม่นละ
สิเฮ็ดอิสัง
สิเข้าไปติดไฟ
ติดมื้อนี้เลยก็สิเป็นอิหยัง
<laughs> ติดมื้อนี้เลยบ่ จัดไปติคันซั้นเดี๋ยวสิออกไปเด้อคันซั้นเด้อ ยินบ่
อืม
โอเคเดี๋ยวสิออกไปเลยคันซั้นตอนนี้แหละ
เบิ่งสิบอกให้ซื้อหยังมาแหน่วะ
สิซื้อหยัง
ร้านปิดก็ไปหา อยากใส่ดีเลย์นะ
<laughs> เออ ติด ไปติดไฟนี่ก่อนเดี๋ยวมันสิมืด โอเคเดี๋ยวสิออกไป
ก็แม่นแต่ว่าอยากให้เจ้าใส่ดีเลย์
อ๋อ ไปซื้ออยู่ไสล่ะซั้น
อยู่ร้านสี่แยกไฟแดงธาตุหลวง
ไปฮอดเรือนเจ้าจั่งพาข้อยไปซื้อ
โอ้ มันก็เสียเวลาล่ะ สมมุติเจ้าออกมาเจ้าก็ซื้อเลย
เออเออเออ ซื้อรีเลย์หวะ
ร้านสี่แยกรู้ติร้านจีนนะหั้นน่ะ
อยู่ อยู่บ่อนใด โตอยู่หม้องไส
เอ้า อยู่มันก็โตสี่แยกเลยนะ
เออเออรู้แล้วรู้แล้ว โตเขาขายอะไหล่พวกรถจักรโดยเฉพาะหั้นตั่ว
เออ ซื้อดีเลย์แหน่ว่าสิ
โอเคโอเค เดี๋ยวสิไปแวะซื้อเลย อื้อหือ ทุกคนแบบ สุดยอดเลยว่าสิไปติดมื้ออื่น ช่างใจร้อนคือกันว่ะ ไป ไปเจอกันอยู่เรือนช่าง แปดสิบห้า นั่นนะ
เออเออโอเคโอเคไม่ได้ให้กับเราหลังคาใส่กันเนาะ
อันนี้ทุกคนนะมาแวะซื้ออันนี้ รีเลย์ เพื่อจะไปติดไฟ ตอนนี้มืดแห้งเลยตอนนี้ ฝ่าวไปก่อน ทุกคนเอ้ยช่วงนี้เป็นช่วงรถติดแห้งอยู่ในช่วงนี้ ตอนนี้เวลาประมาณทำหกโมง แลง แต่ว่าแบบ ช่วงนี้เขาเลิกการเนาะ รถโคตรติดเลย ว่า สุดยอดเนาะ มองไปทางในอะไรก็ติด มองไปทางตัวอะไรก็ติด โอ้ เกือบหายใจบ่ออกเนาะรถติดขนาดเลยเมื่อกี้นี่ กำลังรุดออกมาได้นั่น โอ้สุดยอดเลย ติดอีลุงตุงนัง รถติด ลูกรัก มากมายเลยอุปสรรค โอ้สร้างนั่งถาอยู่หน้าบ้านพอดีเลยล่ะ เปิดประตูให้เลย โอ้เพื่อสิมาหอด รถโคตรติดเลย มาอู อูสร้างโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ย เพื่อสิมาหอดจอดเทิงเนาะ
ก็จะมาฮอดจอ
สุดยอดเนาะ สั่งมาสองอันมาได้สิขายอันหนึ่งเนี่ยไผสิเอา
ขายซ้ำ เอามาเบิ่งมึงดู
นี่ งามเลย
แต่น้อย
โอ้คิดว่ามันสิใหญ่กว่านี้นะ
อืม
แต่คือสิหุ่งแห้งอยู่
ลองแล้วล่ะ
ยังแหละ <laughs> ลองมึง
สายไฟสามเส้น โอเค
เนาะเกมติดตั้งวันนี้ทุกคน สร้างไว้ก็ได้ใจขนาดเว้ยเครื่องมาหอดก็ สั่งมาให้ติดเลย แนวนี้ก็ไปกันในโดนแนวนี้ อ่าตอนนี้กำลังต่อรีเลย์เนาะเพื่อแยกไฟ
บาลานซ์ไฟ
เออ balance ไฟ เพราะว่าเขาบ่แม่นช่างเนาะเขาก็บ่เข้าใจ ช่างก็บ่อธิบายให้ฟัง
ให้ไฟมันเสถียร
อืม
แต่ละคันก็ต้องได้ต่อ
แม่น
ต้องควรมี ถ้าถามว่าต่อได้บ่ต่อได้บ่ก็ได้คือกัน ก็ใช้งานได้คือกัน แต่ว่ามันบ่ดีบ่บ่ดี
อืมอืม
ต่อรถ ถ้าว่าเกิดลัดวงจรบ่หยังต่างๆของตาไฟรถมันก็สิเฮ็ดให้อ่ามีผลต่อรถเรา
อืม
ระบบไฟรถเราตัวนี้มันก็ใส่รีเลย์ใส่ฟิวส์จะเป็นตัวตัดช่วย
อืมข้อมูลแน่นเนาะทุกคนเนาะสำหรับใครอยากติดไฟก็ทักลมกันได้เนาะนี่ทุกคนเนาะติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนมืดจนค่ำสร้างก็จนได้จิบเบียร์ไปนะป๋องหนึ่งพอเลยมืดนี่เบิ่งสิเปิดไฟให้ทุกคนลองเบิ่งเด้อนี่ก็สิประมาณนี้เนาะยะ
โคตรเท่
อืมมันก็คล้ายกับตัวเก่ามันก็คล้ายกับตัวเก่าแบบหลายเท่าเลยเนี่ยเดี๋ยวสิไปติดตั้งทางนอกอีกก่อน
อย่างเท่ มีการเปลี่ยนแปลงไปไหมเนาะ
อืมมันก็งามเกินพุ่นไฟทางหน้าก็สิประมาณนั้นพุ่นไปไปไปมุมมืดกันอ่าตอนนี้เรากำลังสิติดตั้งเนาะเพื่อให้มันตรงกับตาเดิมแน่ถือว่าแจ้งแห้งอยู่เลยทุกคนคุมอยู่โอเคอยู่เออมันก็บ่ได้ส่องตาเขาหลายดอกตัวนี้เนี่ยเชื่อไว้คักเลยแหละตัวนี้
เปิดตาสูงเปิดสีเหลืองบ่เปิดตา สูงเกิน
โอ้สีเหลืองสูงเป็นสูงเลย <laughs> ป้ายย่างมันที่แบบป้าดจนหดสีเหลืองโคตรสูงเลยทุกคน
เอาลงอีกบ่
เอาลงเอาลงเออประมาณนี้แหละแต่มันมันตีวงกว้างนี่เนาะ
ประมาณนี้เนาะ แม่นกว้างมันจะออกกว้าง
ตีวงกว้างคักดีเออเออเออ
มันตกสูงอยู่นะเออตกสูง
มันตีวงกว้างดี
ประมาณนี้เลยบ่
เออประมาณนี้แหละสุดยอดเลยไปทางไงสบายเลย ได้บ่บ่สูงแฮงติ
ก็บ่ได้
ก็โอเคเนาะ
แต่ว่าย่างไกลๆได้สูง
<laughs>
เออแต่ก็ซ้ำกับปกติที่ว่าตาสูงนะ
แม่นเพราะว่านี่มันก็ถือว่ามันกว้างแฮงขนาดนั้นนี่ โอเคเนาะทุกคนเนาะ
แต่ตาม
ตาต่ำมันสีขาว ตาต่ำก็ถือว่าได้แล้วมันจะเมืองมุมไกลๆเนี่ย ถือว่ามันสูงแฮงว่ะ
ก็แม่นถ้าว่าเราอั่นถ้าสมมุติเราตาต่ำขึ้นอีกนี่ ตาสูงมันค่อนข้างที่จะสูงเกิน
เฮาก็อาศัยว่าไต่แต่กลางเว็นพอนั่นนะได้แล้วนะเพราะว่าคันกลางคืนเฮาก็บ่คันเข้าในเมืองเฮาก็บ่ได้ไต่ปานนั้นดอก
ลองเปิดสีเหลืองเบิ่ง
ปาด
สูงโพด
สูงคักขนาดเลยบัดนี้ แต่กลางเว็นนี่น่าจะบ่ทางกระตาเขาติ
ยังเว้นอยู่บ่บ่เป็น
อืม
ประมาณนี้แหละ
มันตีวงกว้างอยู่นี่เว้ย
เอาเข้าเอาเข้า
เห็นทุกซอกทุกมุมเลยแหละเนี่ย เออ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใส่โตไฟอันนั้นอยู่แล้วต้อง เราได้โตต่ำเราได้สีขาวแล้ว กลางคืนใส่สีเหลืองเอา
โอเคได้ละ
ได้แล้ว ตัวขาวก็ถือว่าชัดเจนนะซ้ำนี่ พอใจพอใจซ้ำนี่พอใจแล้ว อ่าทุกคนเนาะ ถือว่า พอใจแล้วซ้ำนี่ ถือว่า perfect เนาะทุกคนนะ ติดตั้งไฟใหม่เป็นที่เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถือว่าพอใจกับไฟดอกไม้นะ คักๆในเรื่องในเรื่อง